สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ มาเบิงลูกชายตื่นหยังนี่ตื่นรถ <laughs> ตื่นรถค่ะ ตื่นรถ นั่น โอ้ยเนาะ ตื่นรถ ตื่นรถ พุ่น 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 แปงแปง เอา เอา กินบ่ กินเบิ่ง โอ้ เสียงรถกะตื่น แปงแปง แปงแปง แอ๊กแอ๊ก แอ๊กแอ๊ก โอ้ย เอาหยังให้กินก็บ่กิน แม่กับลูก แม่กับลูกหยอกกัน บ่ไป <laughs> บ่ไป สิอยู่กับหม่องนี่ล่ะ อีแม่บ่ต้องมาซุกผมเลย นั่น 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 ระวังเด้อน้องไก่ ระวังเด้อ พี่ชายเจ้าสูนน่ะเด้นี่ นั่น อารมณ์ครับ อารมณ์ของผม ไปไสน้อ ฮะ ไปไสครับ จะไปไหนครับ หืม หืม อืม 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 อ๋อ แปงแปง แปงแปง พู้นน่ะ ได้ยินเสียงรถ บ่ได้พุ่น แล่นแล้วไปรอบแล้วไปบ่ฮอดแม่ดอกบาดนี้ ไปบ่ฮอดแม่ดอก แล้วไปเกี่ยวกกไม้เนาะ คันบ่เกี่ยว ฮอดอยู่ ได้เป็ด แปงแปงอะแปงแปงอะแปงแปงอะแปงแปงอืออือ อือ อืออือ เอาเอา เอา เอา เร็ว อืม อืมอืม เอา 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 กินวิตามินซีครับผมวิตามินซีครับ กินวิตามินซีไปก่อนเด้อ ไปก่อน โอ้ย แล่นนำวิตามินซี หลายแล้วหลายแล้วครับกินหลายแล้ว หืม เอาหยังอีกบ่ วิตามินซีครับมันหลายแล้ว เอาเอา เอา เอา เอาเตะของดี ย่างหาหยังน้อบัดนี้น้อ เฮ็ดอีหยังจังสันฮะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ออกได้บ่เออเอาเอา เอา นี่ ได้แล้ว <laughs> ว่าแต่สิบ่ได้ โอ้ย คือมาเมาแท้ ฮะ เบิ่งปากเบิ่ง เอ้ย เด็กน้อยอีหยังเมาแท้พุ่น จับอาบน้ำซะบ่นี่ฮะ อาบน้ำบ่ เจ้างวกหาหยังครับงวกหาหยัง นั่นนั่นอย่าเด้อ เอา อย่าสิดดินใส่แหม โอ้เนาะ เฮ็ดหยังบัดนี้เอา พุ่น ผมสิโชว์ให้เบิ่งเด้บาดนี้ เบิ่งเด้อครับแม่แม่ครับโชว์ครับโชว์ <laughs> เอาใจโย เอาใจโย เอาโชว์แล้วครับโชว์แล้ว โชว์เขี้ยวโชว์ง่วงแล้วเด้เอาโชว์เขี้ยวเบิ่ง โชว์เขี้ยวกัน เต้าเต้าโชว์เขี้ยวกันเร็ว หาเจ็บอีหยัง เป็นหลุมเป็นบ่อของผมทั้งนั้นครับผมเป็นคนทำครับ อืม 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 เฮ้ยโอ้ย ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจน ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดั่งใจปรารถนาด้วยครับเด้อ ขอจบคลิปน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะคุณแม่ขาแม่แม่ขาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ